เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 58 ผู้บัญชาการพลันปรากฏ เหลียวยวนฮาวในเวลานี้ อึกทึกคึกครื้นยิ่ง ในศูนย์ตรวจการมีเหล่าผู้บำเพ็ญตน ส่วนในโถงท้องเรือด้านนอก คลาคล่ำไปด้วยผู้เข้าแข่งขันที่ตกรอบจำนวนรวมทั้งสิ้น 2,400 คน เด็กหนุ่มสาวเหล่านี้บางสลดหดหู่บ้างก็โกรธขึงขัดแค้น แต่ก็เพียงชั่วครู่เดียวเท่านั้น ก่อนจะพากันหันไปจับจ้องม่านแสงมายาขนาดยักษ์ เฝ้ารอให้การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเริ่มต้นขึ้น ท้ายที่สุดแล้วในรอบชิงชนะเลิศ พวกมันจะได้ชมดูการแข่งขันระดับสูงของเราดาวจรัสแสงทั้ง 600 ดวง นับเป็นประโยชน์มากมายสำหรับการฝึกฝนของพวกมันในอนาคต ภายใต้สายตากระตือรือร้นสนใจของคนทั้งหมด 3 ชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็ว รอบชิงชนะเลิศของการประลองท้าทายขีดจำกัด เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการบลู อาคมหวงห้ามที่ปกคลุมทั่วเกาะมังกรมารในที่สุดก็เลือนหายไปเหล่าสัตว์ร้ายซึ่งถูกสะกดนิ่งอยู่กับที่เป็นเวลา3 ชั่วโมงแทบอดใจรอไม่ไหวที่จะออกไปเข่นฆ่าสังหารให้สมแค้น เวลานั้นพร้อมใจกันกู่คำรามอย่างโกรธเกรี้ยวเพื่อระบายความเคียดแค้นในใจ กัน มีการตอบสนองดังมาจากใต้ดิน ซุ้มเสียงคำรามกึกก้องกัมปนาทดุจสายฟ้าคำรนโหดเหี้ยมอหังการอย่างบอกไม่ถูกเมื่อได้ยินเสียงคำรามนี้เหล่าสัตว์อสูรชุดเดิมคอหดลงทันทีใบหน้าเผยให้เห็นเขาความประวันพันพรึกสุดขั้วหัวใจในสถานที่อันเร้นลับหลายร้อยแห่งรอบเกาะมังกรมารค่ายกลเคลื่อนย้ายนับไม่ถ้วนเริ่มเปล่งประกายสว่างไสว ภายใต้แสงประกายเจิดจ้าเหล่าสัตว์อสูรทรงพลังที่ตัวใหญ่กว่าปกติรูปร่างหน้าตาดุร้ายอัปลักษณ์สีหน้าโหดเหี้ยมอำมหิตทั้งแผ่พุ่งพลังสภาวะเกลี้ยกล่อมดุดันกว่าสัตว์อสูรทั่วไปถูกปล่อยตัวเป็นอิสระพวกมันยื่นศีรษะออกมาตรวจสอบสภาพแวดล้อมอยู่ชั่วอึดใจทันใดนั้นจมูกของพวกมันส่ายร่อนไปในอากาศพลันสูดได้กลิ่นอายของเนื้อมนุษย์อันสดใหม่ล่องลอยอยู่ทั่วไปแต่ละตัวกลายเป็นบ้าคลั่งขึ้นมาทันทีสะบัดหัวเวียงหางสยายกรงเล็บแยกเขี้ยวควบตะบึงเข้าไปในส่วนลึกของป่าในบัดดลและสำหรับผู้เข้าแข่งขัน600คนที่ผ่านเข้ารอบที่เบื้องหน้าของแต่ละคนตัวปูจีประจำตัวพวกมันกำลังแสดงรายชื่อของคนทั้ง600คนที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายผู้เข้าแข่งขัน600คนแบ่งออกเป็น2ฝ่ายสีแดงและสีน้ำเงินกระทั่งตัวปูจีของแต่ละคนยังถูกห้อมล้อมด้วยชั้นสีแดงหรือสีน้ำเงินเพื่อแสดงความแตกต่างในเวลาเดียวกันช่องทางการสื่อสารของผู้เข้าแข่งขันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในทันทีนับตั้งแต่นี้ไปพวกมันสามารถส่งข้อความถึงสหายร่วมทีมของตนเท่านั้น หลีเหยากวาดตาตรวจสอบ 600 รายชื่ออย่างรวดเร็ว พบว่าตนเองอยู่ฝ่ายสีแดง ในขณะที่เหอเหลียนเลี่ยและซือเจียเสวียถูกจัดอยู่ฝ่ายสีน้ำเงิน แต่ตัวประหลาดเจินตงหมิงกลับกลายเป็นสหายร่วมทีมของมันอย่างน่าแปลกใจ เหอเหลียนเลี่ย อย่างที่เจ้าว่าไว้ เกาะมังกรมารจะว่าใหญ่ก็ใหญ่ แต่ก็เล็กมากเช่นกัน ข้าหวังว่าพวกเราจะไม่ได้เจอกัน หลี่เหยาทำการตรวจสอบอาวุธวิเศษของตนเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นหัวเราะด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม อาวุธของมันเป็นมีดสั้นแรงสั่นสะเทือน ที่มีใบมีดสั้นมากสองเล่ม พวกมันทาทับด้วยเขม่าสีดำที่ไม่สะท้อนแสง กลมกลืนกับเงามืด มองผิวเผินคลับคล้ายเขี้ยวอสูรคู่หนึ่ง หลังจากเหน็บมีดสั้นไว้ที่เอว ตรวจดูของวิเศษประกอบเองหลายชนิดที่ใส่อยู่ในกระเป๋าสะพายหลังแบบทหาร หลีเหยาก็ดีดร่างโพยพึ่งขึ้นบนต้นไม้ หายไปท่ามกลางกิ่งไม้แน่นขนาดในป่าทึบ ความดุเดือดรุนแรงของรอบชิงชนะเลิศยังเหนือกว่ารอบคัดเลือกเป็นร้อยเท่า นี่ยังไม่ต้องเอ่ยถึงสัตว์อสูรร้ายกาจหลายร้อยตัวในป่า เดิมทีมีผู้เข้าแข่งขันหลายคนจับกลุ่มรวมตัวกันเพื่อพักผ่อน ทันใดนั้นถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ตัวปูจีที่อยู่เหนือศีรษะของแต่ละคนจู่ๆเปลี่ยนเป็นสีแดงและสีน้ำเงิน ในสายตาของแต่ละคน ฝ่ายตรงข้ามกลายเป็นถุงประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยคะแนนมากมาย ผู้ที่เมื่อครู่นี้ยังนั่งพักผ่อน หัวร่อและหยอกเย้ากัน บัดนี้เปิดฉากประหัตประหารอย่างดุเดือดรุนแรง ในเวลาเพียง 5 นาที ผู้เข้าแข่งขัน 37 คน ถูกบังคับให้ถอนตัวจากการแข่งขัน คะแนนสะสมของพวกมันกลายเป็นของผู้เข้าแข่งขันที่เป็นผู้สังหารพวกมัน บนกระดานจัดอันดับของศูนย์ตรวจการ รายชื่อของ100อันดับแรกมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา ทุกคนอย่าแตกตื่น ฟังข้า พวกเราควรจัดระเบียบกองกำลังทำการสู้รบเหมือนกับกองทัพ ชื่อของข้าคือเกาเยี่ย มาจากตระกูลทหาร เคยติดตามบิดา เรียนรู้ยุทธวิธีบังคับบัญชากองกำลังพิเศษตั้งแต่ยังเล็ก ข้ามีพลังการคำนวณที่ทรงพลัง และความสามารถในการบัญชาการรบ ทุกคนฟังข้า ก่อนอื่นให้เข้ามารวมกลุ่มกันที่ตำแหน่งของข้า หากเจ้าอยู่ห่างไกลจากข้ามาก ให้เคลื่อนตัวเข้าหาเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ก่อน สร้างเป็นหน่วยรบเล็กๆสำหรับต่อสู้ ในช่องทางการสื่อสารของฝ่ายสีน้ำเงิน ซุ้มเสียงนี้จู่ๆก็ดังขึ้นอย่างกระทันหัน ฟังทีแรกซุ้มเสียงนี้ค่อนข้างแหบพร่าอยู่บาง แต่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นอย่างเปี่ยมล้น ชวนให้ผู้คนไว้เนื้อเชื่อใจโดยไม่รู้ตัว ผู้เข้าแข่งขันฝ่ายสีน้ำเงินจำนวนมาก ลังเลเล็กน้อย จากนั้นพากันเคลื่อนเข้าหาตำแหน่งของเกาเยี่ยตามสัญชาตญาณ ผู้บัญชาการของฝ่ายสีน้ำเงินปรากฏออกมาแล้ว เหล่าผู้บำเพ็ญตนในศูนย์ตรวจการคึกคักขึ้นอักโข ในรอบสุดท้ายผู้เข้าแข่งขัน 600 คนถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายเพื่อทำการต่อสู้กันเอง ความสามารถส่วนตัวของผู้เข้าแข่งขันคนเดียว ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด หัวใจหลักของการแข่งขัน อยู่ที่ทุกคนในฝ่ายเดียวกันจะสามารถรวมตัวกันได้เร็วช้ามากน้อยเท่าไหร่ เพื่อจัดกำลังเป็นกลุ่ม อาศัยการร่วมมือประสานงานต่อสู้กับสัตว์อสูรและฝ่ายศัตรู อาจกล่าวได้ว่าในศึกครั้งนี้ฝ่ายใดที่ปรากฏยอดฝีมือประเภทบริหารจัดการ ซึ่งเชี่ยวชาญในการบัญชาการออกมาก่อน จะช่วงชิงเป็นฝ่ายรุก มีโอกาสคว้าชัยชนะขั้นสุดท้ายได้มากกว่า ในการแข่งขันหลายครั้งที่ผ่านมา มักจะกินเวลาหลายชั่วโมง หรือแม้กระทั่งเป็นวันๆทั้งยังต้องจ่ายค่าตอบแทนด้วยความขัดแย้งและความเจ็บปวดไม่มากก็น้อยเสียก่อน จึงค่อยก่อเกิดผู้บัญชาการขึ้นมาคนหนึ่ง ผู้ใดจะคาดคิด ปีนี้เมล็ดพันธุ์ที่ดีซึ่งมีพรสวรรค์ทางด้านบัญชาการ ถึงกับปรากฏตัวออกมาทันที เพียงแค่ 5 นาทีแรก ฝ่ายสีน้ำเงินก็หลุดพ้นจากสภาพโกลาหลอลหม่าน ในช่องทางการสื่อสารของฝ่ายสีน้ำเงิน เกาเยี่ยออกคำสั่งอย่างใจเย็นและเฉียบขาด โดยไม่ให้โอกาสผู้ใดไปปฏิเสธ แม้ว่าจะมีผู้ที่ยังกังขาในการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ของมัน เกาเยี่ยก็สามารถใช้หลักเหตุผลยันกลับไปในภายในไม่กี่วินาทีทำให้อีกฝ่ายไร้วาจาจะกล่าว ทุกคนในฝ่ายสีน้ำเงินค่อยๆยอมรับคำสั่งของเกาเยี่ยอย่างจากใจจริง ภายใต้การบัญชาการของมัน ผู้เข้าแข่งขันฝ่ายสีน้ำเงินที่ยังคงเหลืออยู่อีก 280 กว่าคน ค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามารวมกลุ่มกันมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้เข้าแข่งขัน 10 กว่าคน รวมตัวกันเป็นหนึ่งหน่วย ผนึกกำลังกันล่าสังหารสัตว์อสูร พลังที่เพิ่ม จะโผล่ออกมาจากค่ายกลเคลื่อนย้ายอย่างมีประสิทธิภาพ ในทางกลับกันฝ่ายสีแดงก็อยู่ในสภาพน่าอเนจอนาถอยู่บ้าง ในบรรดาผู้เข้าแข่งขัน 300 คนของฝ่ายสีแดง ไม่มีอัจฉริยะประเภทบริหารจัดการแม้แต่คนเดียว ในช่องการสื่อสารเต็มไปด้วยเสียงโต้เถียงดังลั่น เจ้าเสียงดังข้าดังกว่า กับขับขายพ่อค้าแม่ค้าในตลาดหลานทินกำลังต่อรองราคาอย่างดุเดือด ประหนึ่งว่าผู้ใดเสียงดังกว่าจะเป็นฝ่ายได้ชัยก็มีปราณ ข้ามีอัตราการพัฒนารากปานสูงถึง 75% ให้ข้าเป็นผู้บัญชาการของฝ่ายสีแดงเราจะดีที่สุดทุกคนเคลื่อนเข้ามาหาข้าเคลื่อนเข้ามาหาข้าอัตราการพัฒนารากปาน 75% น้องสาวเจ้าเถอะเราหูมีอัตราการพัฒนารากปาน 77% สามารถสังหารสัตว์อสูร2ตัวในดาบเดียวแต่ข้าสำนึกตัวว่าข้าไม่มีความสามารถทางผู้บัญชาการเจ้าหนูน้อยหุบปากอยู่เงียบๆตรงนั้นจะดีกว่า เจ้าเหิมเกริมถึงเพียงนี้เจ้าอยู่โรงเรียนอะไรหลังจบการต่อสู้แข่งขันกล้าสู้ตัวต่อตัวกับข้าหรือไม่ ทุกคนสงบใจลงก่อนไม่ต้องเถียงกันแล้วก่อนอื่นรีบคิดหาวิธีเร็วเข้าข้าเห็นทีมสีฟ้าสมควรจัดกำลังพลเสร็จสิ้นแล้วฝ่ายเราถูกโจมตีแตกพ่ายไม่เป็นขบวนพวกมัน 7-8 คนกลุ่มรุมจู่โจมฝ่ายเรา 2-3 คนอ้อ แย่แล้ว สัตว์อสูรทรงพลังปรากฏตัวในตำแหน่งที่ข้าอยู่ พิกัดของข้าคือ ใครก็ได้มาช่วยข้าเร็ว จะไปได้อย่างไรเราถูกฝ่ายสีน้ำเงินดักสกัดอยู่ที่นี่เจ้าพวกวายร้ายนี้ พวกมันฉะไหนฝ่ายสีน้ำเงินมีผู้คนอยู่ทั่วทุกแห่ง ฝ่ายสีแดง สีแดง พวกสีแดงไปตายที่ไหนกันหมดแล้ว หลี่เหยาทั่วร่างทาทับด้วยดินโคลนดำด้าน ชั้นนอกสุดไว้ด้วยวัชพืชกิ่งไม้ และเถาวัลย์รัดพันกันอย่างเป็นธรรมชาติ เลนกายสงบนิ่งอยู่ในส่วนลึกของพุ่มไม้ เฝ้ารออย่างใจเย็น แม้แต่เซียวจีก็ถูกพรางตัวในลักษณะเดียวกัน ทั้งยังปิดเสียงในช่องทางการสื่อสาร เพียงเรียกดูข้อความในช่องการสื่อสารด้วยแสงสว่างที่อ่อนจางที่สุด เมื่อมองดูแล้วหลี่เหยาให้ทอดถอนใจอย่างจนปัญญาอยู่บ้าง ฝ่ายตรงข้ามกลับปรากฏผู้บัญชาการอัจฉริยะผู้หนึ่งอย่างเหนือความคาดหมาย แต่ฝ่ายมันกลับมีสภาพไม่ต่างจากเม็ดทราย ขายรวมขายและกระจัดกระจาย สถานการณ์ดูท่าว่าจะเสียเปรียบไม่น้อย หลี่เหยาเองก็สำนึกตัวดี ความถนัดจัดเจนของมันอยู่ที่วิชาหลอมสร้าง ไม่ใช่บัญชาการรบ ทั้งยังไม่มีความสามารถในการโน้มน้าวใจผู้คนด้วยวาจาไม่กี่คำ หรือความสามารถสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็น เรียกได้ว่ามันไม่มีสิ่งใดใกล้เคียงกับผู้บัญชาการเลย สารรูปเยี่ยงมัน ต่อให้เข้าร่วมตัวกันเป็นหน่วยรบ เกรงว่าจะถูกสหายรวมกลุ่มหัวเราะเย้ยหยันเสียมากกว่า ไม่มีทางเลือก ดูท่าว่าข้าต้องใช้ท่าไม้ตายของข้าจริง ๆ แล้ว หลี่เหยายกมือแตะบางอย่างที่อยู่ในแขนเสื้อ นี่เป็นของวิเศษที่เรียบง่ายอย่างยิ่ง ซึ่งมันสร้างขึ้นที่จุดเสบียงบำรุงแห่งแรก รีโมทคอนโทรลอันหนึ่ง